เหมียว ได้เลยก่อนอื่นต้องรีดแป้ง ทำให้เป็นแผ่นบางๆใช้อุ้งเท้านุ่มๆทำทุกอย่างทีนี้เอามีดออกมามันคมกริบเหมือนกับกรงเล็บของเจ้าเหมียวแล้วก็ตัดเป็นรูปแมวเหมียวน้อยๆจิ้ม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 ทำหน้าและจากนั้นใช้กรงเล็บที่คมกริบของฉันเปิดกระป๋องซอสมะเขือเทศ ทาซอสให้ทั่ว และก็โรยชีส สุดยอดสุดยอดและจากนั้นก็ ใช่แล้วหั่นเปปเปอโรนีเป็นอันบางๆเอามาตกแต่งให้เหมือนกับหน้าเจ้าเหมียว ทีนี้ก็ขูดชีสอีก เรียบร้อยอบเสร็จแล้ว อ๋อน่ารักจังเลยเจ้าเหมียวน้อยโอ้ก็ดีนะแต่ว่ามันเล็กนิดเดียวพิซซ่าของฉันจะใหญ่กว่าแบบนี้ เราก็มานวดแป้งกันเลยทีนี้ก็โรยแป้งนิดหน่อยไม่ให้ติดมือใช้มือที่แข็งแรงทุบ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  ทุบลงไปเลยทุบทุบเอาอีกสุดยอดเราได้แป้งบางๆแล้วนี่แหละมืออาชีพเขาทำกันโอ้โหเชฟสุดยอดเลยอะ ทีนี้ฉันต้องการซอสแต่ว่านี่มันเล็กไป ต้องแบบนี้สิพอดีเลย และเราจะราดซอสที่แป้งและก็ทาให้ทั่ว และทีนี้เราจะเอาชีสมาก้อนใหญ่ๆขูดชีสลงไป สุดยอดสุดยอด และจากนั้นเปปเปอโรนี เราจะหั่นเป็นชิ้นๆด้วยเทคนิคของมืออาชีพ เอาละมาเลยคอยดู นี่แหละ ใช่แล้วและต่อไปเราต้องการไฟนิดหน่อยทำให้มันสุก เรียบร้อยพิซซ่าของฉันเสร็จแล้วนี่แหละดีที่สุดเลยโอ้โหเชฟทำพิซซ่าได้เจ๋งมากทำยังไงดีล่ะฉันไอเดียทำพิซซ่าหวานๆกันเถอะโคลอี้ต้องถูกใจมากแน่ๆบีบน้ำเชื่อมสตรอเบอรี่ลงไปแล้วก็นวดแป้งนวดแป้งเธอทำอะไรอะ และทีนี้ก็รีดแป้งให้เป็นแผ่นบางๆสุดยอดทำขอบพิซซ่าด้วยนะ ต่อไปสำหรับซอสฉันจะใช้นูเทลล่า มันจะยิ่งอร่อยทาลงไปเลยเกลี่ยเกลี่ยให้ทั่ว อร่อยจังและจากนั้นลูกกวาด M&M ใส่ลงไปเลยเยอะๆสดใสจัง เด็กผู้หญิงคนนี้ทำอะไรเนี่ย โอ้ เรียบร้อยฉันทำเสร็จแล้วในเมื่อทุกคนทำเสร็จแล้วงั้นก็เอาไปให้โคลอี้กันเถอะ กินให้อร่อยนะน้องสาว ว้าวทุกคนทำแบบที่หนูต้องการเลยงั้นหนูจะเริ่มจากพิซซ่าแบบคลาสสิกก่อนมันใหญ่มาก ชิ้นหนึ่งเท่ากับหัวหนูเลยอะงั้นแต่จะกัดยังไงมันใหญ่เกินไปอะ โอ้ไอเดีย เราจะม้วนพิซซ่ากัน และแบบนี้จะกินง่ายกว่า โอ้ลองดูกันเลย ไม่ใช่อ่ะไม่ใช่แบบที่หนูต้องการ งั้นต่อไปคืออะไรว้าวพิซซ่าสีชมพูหวานจังเลยอ่ะ มาลองกัน เจ๋งมากหนูไม่เคยกินพิซซ่าหวานๆมาก่อนอยากกินอีก อยากกินกินกินให้หมดเลย แล้วก็ลูกกวาดด้วยมาช็อกโกแลต เหลือเชื่อสุดฟิน อร่อยมากหนูชอบ และต่อไปพิซซ่าอีกถาดสุดท้ายโอ้ยหน้าเหมือนแมวน้อยหนูเดาได้เลยว่าใครเป็นคนทำงั้นก็มาลองสักคำกัน อร่อยจริงๆบ้าไปแล้วผู้ชนะก็คือเจ้าเหมียวอร่อยมากๆเหมียว เหมียวทำอาหารได้เก่งที่สุด เรียนรู้ว่านะทุกคน เอาล่ะและครั้งนี้หนูอยากให้ทุกคนทำรอแป๊บนึงนะ ใช่แล้วทำไข่ให้หน่อยหนูอยากกินอาหารเช้า ฉันเก่งเรื่องนี้อยู่แล้วอะไรนะ เหมียวก็เล่นก่อนได้เหมือนกันไม่ยากหรอก เอาละมาตอกไข่กัน ตอกใส่ชาม ทีนี้ก็เทนม เทลงไปเลยใส่เกลือพริกไทย คนให้เข้ากัน ฮ่าสุดยอดและทีนี้เราจะทอดไข่กันที่กระทะ ต้องวาดหน้าเหมียวลงไปด้วย ใช้ซอสมะเขือเทศ วาดหู วาดจมูก ตา และก็อุ้งเท้าเสร็จแล้ว เมียว โอ้โหอะไรกันเนี่ยเจ้าเหมียวปล่อยมันไม่ได้แล้วเราต้องทำลาย <laughs> งั้นก็มาเล่นเลเซอร์กันเลย เหมียว เลเซอร์ เหมียวอยากจับหยุดนะหยุดนะอย่าขยับ ฮ่าฮ่าฮ่าหลงกลซะแล้วเหมียว หลอกเหมียวได้ยังไง ต้องเจอเอ้ยอะไรอย่าทำฉันฉันขอโทษฉันขอโทษอย่าทำฉันเลยเมียว เฮ้ยเจ้าเหมียวอย่าทำเลยนะมันไม่ดีส่วนฉันจะทำอาหารต่อเราทอดไข่ดาวรูปแมวแล้วและเราจะเพิ่มรายละเอียดที่กินได้กัน มีหู แล้วก็หูกระต่าย น่ารักมากฮะเสร็จแล้วล่ะ เป็นยังไงกันบ้างทุกคนเกิดอะไรขึ้นนะ โอ้ยเจ้าเหมียวนั่นข่วนฉันไปทั่วเลยฉันจะจำไว้ ให้ตายเถอะเจ็บชะมัดเลยโอ้ย ทุกคนเสร็จหรือยังเนี่ยหนูหิวแล้วนะ เราต้องเร่งมือเริ่มจากตรงไหนดีเอาละใช่แล้ว เทโยเกิร์ตใส่จาน เยี่ยมเลย โยเกิร์ตดูคล้ายไข่ขาวและจากนั้นวางลูกพีช เอามาและก็วางที่ตรงกลาง มันดูคล้ายไข่แดง โคลอี้หนูน้อยเราพร้อมแล้วลองเลยฮ่าหนูอยากกินทุกอย่างเลยแต่ว่าจะเริ่มจากตรงไหนดีโอ้น่ารักไปหมดอะ แล้วนี่คืออะไรอะ เหมือนอะไรเละๆเลยอย่าแหยงอะ โอเคงั้นก็จะลองดู เป็นไงเป็นกัน แปลกๆอะ อ้ำ มันก็ รสชาติดีกว่าหน้าตาที่เห็น โอ้แล้วจานนี้คืออะไรอ่ะมันดูคล้ายโยเกิร์ตเลย โอ้ต้องลองชิมดู ใช่แล้วนี่แหละ และไข่แดงทำจากอะไรอ่ะ ไหนมาลองกัน ว้าวมันคือลูกพีชนี่นะสุดยอดโอ้อยากกินให้หมดเลยแบบเนี้ยสนุกกว่าไข่แบบคลาสสิกซะอีกนะ สุดยอดไอเดียดีมาก และต่อไป ไข่จานสุดท้ายหน้าตาน่ากินจังหน้าเหมือนเจ้าเหมียว ต้องลองสักหน่อย อร่อยจังเลยอร่อยมากๆหนูอยากกินให้หมดเดี๋ยวนี้เลยอะดูสิโอ้หยุดกินไม่ได้แล้ว กินหมดแล้วทีนี้หนูตัดสินใจนี่แหละพี่สาวเป็นผู้ชนะ ไร้สาระที่สุดฉันจะเอาเจ้าเหมียวไปเลี้ยง อะไรอะทำไมไม่ห้อง เทแป้งใส่ชามทีนี้ก็ใส่ไข่2 ฟองและก็จากนั้นใส่นมด้วย และเครื่องผสม นี่ก็ตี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 ห้อง ชิมสักหน่อย อร่อย ทีนี้ก็นวดแป้งแล้วก็มาทาซอสมะเขือเทศกัน และต่อไปใส่ไส้กรอก ใส่ไปเยอะๆเลย แต่กินสักชิ้นก็ได้ ทีนี้ก็โยน ระวังหน่อยได้ไหม เกือบจะโดนฉันแน่ โอ้ลอตาลอยใจจังเลยอะ อะไรน่ากินเหรอ กระดูกนี่นะ งั้นก็ไปเอามาเลย โอ้ไม่นะ แม่จ๋าเมื่อกี้คืออะไรอะ ไม่จริงนะแซนด์วิชของฉัน พังหมดเลย โอ้ไอเดีย นี่ไงกระเป๋าของฉันมาดูกัน ไม่ใช่อันนี้ นี่สิ่งที่ฉันต้องการ เปิดดู โห รสเผ็ดเราไม่ต้องการมัน ทีนี้ก็เทน้ำร้อน และจากนั้น ก็ใส่ลงไปที่หม้อ ใส่ชีสเยอะๆและผสมให้เข้ากันกับชีส โอ้ใช่ออกมาเจ๋งมากเลย ทีนี้เอามาใส่จาน และก็เพิ่มซอสนิดหน่อย น่าจะพอแล้วและก็ใส่ไส้กรอกอ๋อสุดยอด โอ้ใช่ฉันนึกภาพตัวเองเป็นผู้ชนะได้แล้วล่ะ อย่าเพิ่งดีใจเร็วเกินไป ต้องใส่ซอสพริกสักหน่อย ฉันคิดว่ามันต้องดีกว่าเยอะเลยฮะ ใช่ ฉันต้องเป็นผู้ชนะต่างหาก อะไรเชฟเป็นยังไงบ้าง โอ้หนักจังเลยอะ ใช่แล้วเทลงไป ยิ่งช็อกโกแลตเยอะก็ยิ่งอร่อย จากนั้นก็เกลี่ยให้เนียน และก็โรยหน้าด้วยของอร่อยๆอย่างมัชเมลโล่แต่ว่ายังไม่หมดนะ ที่ตรงกลางฉันจะใส่ลูกกวาดมอลติเซอร์ด้วย นี่มันช่างอร่อยจริงๆ ห้อง อันนี้สิอร่อยโอ้ใช่แล้วไอเดีย มาผสมอาหารหมาสักหน่อยดีกว่า ต้องตลกมากแน่เลยแล้วก็อร่อยขึ้นด้วย โอ้ใช่กินให้อร่อยนะ ว้าวของอร่อยมากมายงั้น มาเริ่มจากอันนี้กันดีกว่า ดูน่ากินมากๆและรสชาติก็ โอ้พระเจ้าดูเหมือนว่าข้างในกำลังร้อนเผา ทำยังไงดีเผ็ดจังเลย ต้องหาอะไรหวานๆกินงั้นเป็นอันนี้แล้วกัน เพลงชั่วหน่อยที่ช็อกโกแลตช่วยได้แต่เดี๋ยวก่อนนะนี่คืออะไรอาหารหมา ถามจริงนี่มันแย่ที่สุดเลยอะ ไม่เอาหนูไม่กินแล้ว อ๋อพิซซ่าอันนี้หนูมั่นใจต้องน่ากินแน่ๆแค่เห็นก็ดูน่ากินแล้วมาลองกันเถอะ อ๋อใช่มีความสุขจังเลยยินดีด้วยผู้ชนะ ห้องฉันชนะเจ๋งจังเลย และครั้งนี้หนูต้องการไก่เนื้อช่ำๆไม่มีปัญหา สับไก่เป็นชิ้นเล็กๆ อะไรนะแผ่นดินไหวเหรอ โอ้ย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 อะไรโทรศัพท์ฉัน และเนื้อสับก็จะพร้อมแล้ว โอ้พระเจ้า โทรศัพท์ ใช่โทรศัพท์ของฉัน นายทำมันพังเลย แย่ที่สุดเลยกินขนมดีกว่า อาจจะช่วยจากความเครียดได้ เดี๋ยวก่อนนะ ฉันมีไอเดียแล้ว เอาขนมมาคลุกกับไก่ดีกว่าเดี๋ยวก่อน เอาไก่เข้าไปในถุงเลยดีกว่า แล้วก็เขย่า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  และ ทีนี้ก็มาดูกัน โหนี่ไง ออกมาเข้ากันมากทีนี้เอาไปทอดในน้ำมันได้ โอ้ใช่เลยทอดไก่ให้สุกจนเป็นสีเหลืองทองโอ้ไม่นะน้ำมันกระเด็นช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วย ฉันกลัว เควนตินออกไปซะมันก็แค่น้ำมัน เอาล่ะเอาเนื้อไก่มาและจากนั้นก็เพิ่มไฟนิดหน่อย มันจะออกมาเจ๋งแน่นอน กลิ่นหอมน่ากินมาลองกัน เจ๋ง เอาล่ะมะเขือเทศพร้อมแล้วใส่ลงไป ใช่แล้วต่อไปก็ซอสมีซอสชีสและซอสมะเขือเทศ เดาได้แล้วใช่ไหมฉันจะทำเบอร์เกอร์แสนอร่อย และใส่ไก่ข้างในประกบขนมปัง และทำหน้าตาน่ารักน่ารักของเจ้าลูกเจี๊ยบเสร็จแล้วล่ะ ใช่กินให้อร่อยนะ ว้าวอะไรกันเนี่ยของอร่อยมากมายงั้นมาเริ่มจากอันนี้กันเถอะ อ๋อน่ากินจังเลย และอร่อยมากๆด้วย ต่อไปหนูอยากลองอันนี้ จิ้มซอสกัน และชิม อันนี้ก็อร่อยเหมือนกัน และสุดท้ายมาลองไก่ชิ้นใหญ่ๆกันเถอะ อ๋อ ขาไก่ ว้าว นี่แหละที่หนูต้องการ ยินดีด้วยนี่คือผู้ชนะ อร่อยมากๆเย้ในที่สุดฉันก็ชนะแล้วเย้ และครั้งนี้หนูอยากทุกคนทำเครื่องดื่ม ได้เลยฉันทำได้อยู่แล้ว เอาล่ะเอาเครื่องปั่นมา ต่อไปใส่ช็อกโกแลตลงไป 2-3 ชิ้น ทีนี้ก็ลูกกวาดมัลติเซอร์ส และเทนมลงไป เปิดเครื่องปั่นให้เข้ากัน เล่นโทรศัพท์รอดีกว่าห้อง งั้นฉันจะช่วยนายเองเควนติน กดตรงนี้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  และทีนี้ก็ไปทางขวาโอ้อะไรกันเนี่ยเกิดอะไรขึ้นหยุดนะหยุดเดี๋ยวนี้ มันพังหมดแล้ว เฮ้อสมน้ำหน้า ทีนี้ก็ตาฉันแล้ว มาหั่นผลไม้กัน มันง่ายมาก มีส้มมะนาวและก็เลมอน ทีนี้เอาทั้งหมดใส่ลงไปในเหยือกเพื่อผสม และก็เพิ่มเลมอนด้วย โอ้สไปร์ฉันอยากกินโอ้ย แสบตา ห้องอย่ามายุ่งกับน้ำอัดลมของฉันและห้ามมองด้วย เปิดฝาสไปร์แล้วก็เทใส่เหยือก ต้องแบบนี้สิและคนให้เข้ากันนิดหน่อย จากนั้นตกแต่งด้วยใบมิ้นท์สับปะรดแล้วก็เสร็จแล้ว เรียบร้อย เริ่มจากตรงไหนดีนะงั้นเป็นขวดนี้แล้วกัน และเทใส่ลงไปเลย และก็เจลเปรี้ยวๆ อ่าฮะใช่แล้ว ดูสิปฏิกิริยาที่น่าสนใจที่เราได้รับ น่าตื่นเต้นจริงๆ จากนั้นเทใส่แก้ว และตกแต่งด้วยร่มและก็หลอดเท่านี้ก็เสิร์ฟได้แล้ว โอ้โหอะไรนะฉันยังไม่ทำอะไรเลยแย่ที่สุดเสียใจจังเลย ไม่มีอะไรสักอย่าง เพราะว่าเครื่องปั่นของฉันมันพังโอ้เดี๋ยวก่อนนะดูเหมือนตอนนี้ฉันมีอะไรบางอย่างแล้ว งั้นก็ดื่มให้อร่อย ฮะของอร่อยมากมาย แต่ว่านี่มันน้ำอะไรอะ โอ้แย่ไม่อร่อยเลยอะเค็มมาก
No.
ส่วนแก้วนี้ต้องการหลอดดูด มาลองกันเถอะ สดชื่นจังโอ้โหแก้วนี้ ระยิบระยับมากเลยน่าสนใจ ต้องลองซะแล้วว้าวนี่แหละอร่อยมากๆ